โรงเรียนบ้านอุบมุงได้มีการบริหารงานภายใต้นโยบาย 3 ดี 4 รู้ สู่ 3 สุข การบริหารดี โรงเรียนบ้านอุบมุงได้มีการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงลงสู่การปฏิบัติจริง
โรงเรียนบ้านอุบมุง มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 การสอนในระดับอนุบาลจัดโดยใช้ 6 กิจกรรมหลัก โดยโรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย การสอนในช่วงชั้นที่ 1 2 และ 3 ใช้หลักสูตรของโรงเรียนภายใต้หลักสูตรแกนกลางที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ RT NT O-NET การนิเทศติดตามจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 ผู้บริหารและผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอกอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ขับเคลื่อนด้วยกระบวนการเรียน 4 รู้สู่ 3 สุข ผู้บริหาร ครู ผู้เรียน รู้ถึงหน้าที่ของตน รู้ถึงเป้าหมายที่จะนำไปสู่ผลสำเร็จ ผู้บริหาร ครู และผู้เรียนมีสุขภาพกายใจที่ดีตามบริบท มีทักษะในการใช้ชีวิตด้วยความพอเพียงตามศักยภาพ มีเครือข่ายบุคลากร ทำงานร่วมกันเป็นทีม รู้รักในวิชาชีพ องค์กร มีความเอื้อเฟื้อช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกัน ซึ่งจะนำไปสู่ความสำเร็จและความภาคภูมิใจ มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ทั้งผู้บริหาร ครู และผู้เรียน